อ่ะ กดเลย เที่ยวแรกนะครับ อยู่แถววัดทรงเกลี้ยง
จะถึงใน 7 นาทีเวลา 05:37 แอมเส้นทางนี้ไม่มีค่าผ่านทาง
ผมมาดักงาน อีสานอยู่ไหนวะนะ น่าจะอยู่ทางถนนนครอินทร์ขาเข้า
ผู้โดยสารแชร์ตำแหน่ง
ปิดไลน์แมน เปิด Grab ตี 5:30ปิดมิเตอร์เนี่ย เหมือนผู้โดยสารอยู่ ซอยวัดตะเคียน ใช่จริงด้วย มันเป็นอะไรวะกับซอยวัดตะเคียน 2-3 วัน <laughs> ฝนกับไปปล่อยแล้วเลย
ตรงไปเรื่อยๆ อีก 600 เมตร จากนั้นเลี้ยวขวา
เมื่อวานผมมารับลงตรงนี้แหละเนี่ย
200 เมตร เลี้ยวขวา
ตึกสีส้มๆเนี่ย นี่ตึกนี่แหละซอยวัดตะเคียน ตรงเซเว่นที่2ซอยนี้มันก็จะไปทะลุ วัดอุทยานได้นะซอยนี้นี่ ผู้โดยสารส่งข้อมูลมาแล้ว โอ้ยมาปวดฉี่แถวบ้านเนี่ยโอ้ยมานายเถอะเนาะเฮ้ย เป็นตาสั่งเถอะเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนขี้ลูกอีกได้บ้านเนี่ยบ่ได้ดอกต้องยุ่ม
ขวา
เลิกยกเลิกบ่ได้แนวนี้ตาย ถ้ายกเลิกนี่มีโอกาสถูกปิดนี่สูง ขี่ที่ส่งไปเลย ไปออกวัดอุทยานนี่หว่า ครับ ส่งผู้โดยสาร สนามบินดอนเมืองนะครับ ผู้โดยสารตัดบัตร307ตัดไหมผมเหลือเท่าไหร่วะ270ถือว่าโอเค มาตรฐานมิเตอร์นะ270ระยะทาง27 กิโลนะครับ เราก็จะไม่ได้เฉพาะค่าตรงวิ่งไปรับ3 กิโล ครึ่งนั่นแหละนะครับ ไอ้ตัวนั้นก็ให้เข้าไป Grab เขาหางานให้เรานะครับเราก็ได้แค่เฉพาะค่ามิเตอร์นะครับ อ้าวก็ถือโอกาสทักทายทุกท่านเลยนะครับสนามบินดอนเมืองเที่ยวแรกนะครับ270 บาทนะครับ ต่อจากนี้ ก็จะ ไปขี้นะครับ <laughs> ผมอั้นมานานแล้วนะครับอั้นตรงนู้นแหละตรงรับเขานู่นแหละซอยวัดตะเคียนนู่นแหละนะครับ หลายท่านมาส่งผู้โดยสารยังไม่รู้ว่าห้องน้ำ เราจะเข้าสนามบินตรงไหนนะครับเนี่ยถ้าท่านส่งเสร็จนะ ถ้ารถบ้านก็ยิงลงนู่นเลยเนี่ยมันจะเป็นสะพานลงนะครับเราไม่ต้องไปออกไปนี่ถ้าออกไปนี่มันจะไป ออกถนนวิภาวดีเราจะเข้าห้องน้ำไม่ได้เราออกคู่ขนานซ้ายมาเนี่ยแต่ท่านข้างบนนะรถบ้านเนี่ย ก็วิ่งลงมานี่นะครับ มันจะมี ทางออกอยู่ นะครับ ให้ท่านตบเข้าซ้ายนะครับ ตบเข้าซ้าย ท่านไม่ต้องออกขวานะรถบ้านหรือรถละทีนี้เราจะออกซ้ายแล้วถ้าขึ้นข้างบนนี่มันจะ ไปออกนู่นเลยทีนี้ถ้าสมมติท่านขึ้นข้างบนอีกชั้นหนึ่งเนี่ยท่านจะไปออก นู่นแหละ คู่ขนานวิภาวดีเลยท่านออกตรงนี้เลย ออกมาตรงนี้ นะครับ มันจะไป ตรงลานจอดตรง แท็กซี่สนามบินเขาจอดกันนะครับตรงลานจอดตรงนู้นนะครับมันจะมีห้องน้ำอยู่ นะครับ ท่านวิ่งมานี่ให้ท่านเกาะ เลนซ้ายไว้นะครับ ซ้ายตลอดมันก็จะเป็นทางตรงนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้ารถบ้านเนี่ยต้องรับบัตรนะท่านนะแต่แท็กซี่เนี่ยเขาให้เข้าฟรีจอดฟรีนะครับ เนี่ยตรงนี้ตรงป้อมเนี่ยถ้าป้ายดำนี่ก็ รับบัตรตรงนี้ นะครับ นี่แหละแท็กซี่เขา สนามบินเขาก็วิ่งมานี่แหละเขาเข้ามาเลนนี้แหละ ก็ต้องมา รับ บัตรที่เพื่อจะเข้าไปรับผู้โดยสารในสนามบินดอนเมืองก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ย ลานจอดเขาจะอยู่ตรงเนี้ยซ้ายมือข้างหน้านอนได้นะครับเนี่ยนอนได้สบายมีศูนย์อาหารให้กินด้วยนะครับ วิ่งเข้ามาก็เข้าไปจอดต่อคิวกันนะครับแต่มันไม่มีร่มนะท่านตรงนี้นะ เป็นลานกว้างเลยนะเนี่ยลานจอดก็ใช้ผ้าขาวม้าละคุมเอานะครับจอดนอนได้นะครับ แล้วก็ถ้าท่านจอดตรงนั้นปุ๊บท่านก็วิ่งมานี่นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมจะมาจอดตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมเขาพากันจอดนอนกันเนี่ยแท็กซี่สนามบิน มีห้องน้ำห้องท่าให้อาบน้ำด้วยนะครับตรงนี้เนี่ย จอดได้บนแล้วนี่ จอดไม่ได้เลยเข้าซ้าย ออกซ้ายดีกว่า นี่ห้องน้ำเนี่ย นั่นแหละ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายจอดได้นะครับ พอเราเข้าเสร็จแล้วก็กลับรถออกตามที่รถขยะวิ่งมาเนี่ยออกไปถ้ารถบ้านก็น่าจะเก็บ5 บาทนะถ้ามาทางนู้นนะผ่านทางผ่านฐานทัพนะ อ่ะ ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเข้าห้องน้ำก็ยังมาเจอ FC นะครับ อุตส่าห์ใส่หมวกปิดบังความหล่อไปตัดผมไว้เมื่อวาน ก็ยังจำผมได้อยู่อ้าวก็ขอบคุณนะครับ FC ที่มาเข้าห้องน้ำเจอยังจำแท็กซี่ไทยได้แสดงว่าเจ้านี่เป็น แฟนพันธุ์แท้นะเนี่ยขนาดผมใส่หมวกไปยังจำผมได้ แกก็ กลับบ้านไปหลายปีแล้ว แล้วกลับมาเช่ารถเขาขับนะครับ เช่ารถเขาขับ NGV นะครับ ได้เงิน เยอะกว่าผมแล้วนะครับได้เงิน500-600แล้วใน3เที่ยวแล้วแกวิ่งมาส่งสนามบินมาเข้าห้องน้ำเหมือนกันนะครับ แรกๆแกสายโบก นะครับ พอแกสายโบกแล้ว แกมาโหลดแอปวิ่งด้วยนะครับ แกก็บอกว่าอยู่ได้ ถ้าสายโบกแกบอกว่าแกไม่ไหวนะครับ แล้วแกมาเช่าด้วยอย่างนี้เนี่ยโอ้โหต้องเอาอะไรมาช่วยนะครับ แกขับสีเหลืองนะครับ แกขับ LINE MAN ผมก็เลยแนะนำแกให้โหลด Grab มาใช้ด้วยนะครับ มันจะได้ มีงานเยอะเพิ่มขึ้นไปอีก ไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะแอปเดียวไม่ไหวนะครับไปนาเดชน์ไปหาเงินต่อเพิ่งได้เงิน270 บาท อันนี้6 โมงละ6 โมงกว่าละ